สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์ให้ความรู้เกี่ยวกับสมาธิสั้น วันนี้เราจะคุยกันต่อในอีกแง่มุมหนึ่งของสมาธิสั้นคือเรื่องการรักษา ซึ่งหลายๆคนอาจสงสัยว่าคนที่เพิ่งรู้ตัวว่าเป็นสมาธิสั้นเขาเริ่มต้นการรักษายังไงและต้องเจอกับอะไรบ้าง วันนี้แขกรับเชิญของเราจะมาเล่าประสบการณ์ตรงให้ฟังค่ะ ตอนแรกคุณรู้ตัวว่าควรไปพบแพทย์มันเกิดจากอะไรคะ ใครแนะนำหรือคุณตัดสินใจเอง
ก็ ตอนแรกที่ไปรักษานะคะ ก็คือคุณแม่พาไปรักษาค่ะ เพราะว่า ก็ที่ญาติอะค่ะสังเกตอาการเราอะค่ะ ก็ทำให้เราได้ไปรักษาค่ะ มันก็เกิดจากการที่เราเป็น การที่เล่นแล้วมันเหนื่อยแต่มันหยุดไม่ได้ เราบอกกับเขาว่าเราอะเหนื่อยนะ แต่เราหยุดไม่ได้ เขาก็เลยรับรู้ เขาก็เลยไปบอกแม่เรา ผลออกมาก็คือว่าแม่พาเราไปรักษา จะได้รู้ว่าเราเป็นอะไรค่ะ
อืมแล้วครั้งแรกที่ไปปรึกษาหมอเป็นยังไงบ้างคะคุณเจอขั้นตอนอะไรบ้างคะ
ครั้งแรกเหรอคะ ก็ยังดีดอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่คุยแทนนะคะ แล้วก็ หมอก็น่าจะสังเกตอาการจากการที่เราดีดได้อยู่แล้วอะค่ะ
อืม แล้วหมอแนะนำให้ทำอะไรบ้างในช่วงแรกคะเช่นแบบการทำแบบทดสอบประเมินอาการหรือว่าพูดคุยแบบไหนคะ
ก็ตอนรักษานะคะ ก็จริงๆอะส่วนใหญ่เขาจะคุยกับผู้ปกครองค่ะ เขาก็เลยจะให้เราทำกิจกรรมแบบในวัยเด็กอะค่ะ อะไรก็ได้ค่ะ วาดรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอข้างนอกให้คุณแม่หรือผู้ปกครองของคุณน่ะค่ะคุยเสร็จก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยมาคุยกับเราอีกทีว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
อืม แล้วคุณเริ่มการรักษายังไงคะหมอให้คำแนะนำหรือแนวทางจัดการชีวิตประจำวันยังไงบ้างคะ
ก็ที่หมอแนะนำนะคะ ตอนอนุบาลนะคะ คุณหมอก็จะให้ยามาค่ะ แต่จะเป็นยาที่ว่าต้องกินอีกทีตอนเที่ยงค่ะ เพราะว่าจะได้อยู่ทั้งวันค่ะ แต่ถ้าขึ้นตอนประถมนะคะ คือเราเริ่มเปลี่ยนยาตอนประถม 3 ค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นกินยาทั้งวันค่ะ ก็กินครั้งเดียวตอนเช้าค่ะ แต่ว่าอยู่ได้ทั้งวันค่ะ แต่ว่าพอขึ้นม.ต้นอีกทีค่ะ เขาก็เปลี่ยนระดับยาให้มัน มากขึ้นน่ะค่ะ เพื่อจะได้แบบมีสมาธิมากขึ้นค่ะ
อืม
ก็ส่วนใหญ่ที่เขาจะให้รักษาคือการกินยาค่ะ แล้วก็ถ้าอยากแบบ ให้มีสมาธิเพิ่มขึ้นก็อย่าไปจดจ่อที่โทรศัพท์หรือ ทำกิจกรรมข้างนอกแทนค่ะ
อืม แล้วคุณรู้สึกยังไงกับการกินยาครั้งแรกบ้างคะ
ก็ครั้งแรกที่กินเหรอคะ ก็ ไม่มีอาการค่ะ ก็มีแค่เพิ่มสมาธิเพิ่มขึ้นค่ะ รู้สึกว่ามันดีดน้อยลงอะค่ะ
อืม แล้วระหว่างการรักษามีอุปสรรคหรือว่าความรู้สึกกังวลอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าการรักษาเริ่มเห็นผลหรือว่าทำให้ชีวิตดีขึ้นบ้างคะ
สมาธิเราดีขึ้นค่ะ แล้วเราก็ตั้งใจกับการเรียนทำให้เรารู้สึกว่าเราเรียนดีขึ้นน่ะค่ะ
อืมแล้ว พอคุณเริ่มรักษาไปเรื่อยๆนะคะแล้วแบบคุณรู้สึกยังไงกับการที่คุณต้องรักษาคะแบบมันยากไหมทำให้คุณสบายใจขึ้นบ้างหรือเปล่า
ไม่ยากค่ะ รู้สึกว่า การไปรักษาเหมือนกับการเราคุยกับหมออย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราแบบสบายใจกับการที่อยู่จุดนั้นนะคะรู้สึกทำให้เราสบายใจขึ้นด้วยค่ะมีความสุขกับการรักษาอะค่ะไม่จำเป็นต้องกลัวว่าแบบเออเขาจะเอาข้อมูลไปปล่อยเราไปปล่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วคุณมีอะไรอยากบอกกับคนที่ คิดว่าตัวเองมีอาการเข้าสู่ภาวะสมาธิสั้นแล้วกำลังลังเลว่าจะไปปรึกษาหมอดีไหมอะไรแบบนี้คะ
อืม ก็แนะนำว่าถ้าไปได้ก็ควรไปค่ะเพื่อจะได้รู้ว่าเราเป็นอะไรได้ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานๆไปค่ะมันจะยิ่งรักษายากค่ะ
อืมขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาเล่าประสบการณ์จริงเกี่ยวกับการรักษาสมาธิสั้นหวังว่าคนที่ฟังอยู่จะได้เห็นภาพชัดขึ้นว่าการไปพบแพทย์ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวและการรักษาก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นจริงๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าอย่าลืมติดตามพอดแคสต์ของพวกเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะคะ